พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
เรียน ปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านศิลปสวย ระวีแสงสูร ในฐานะผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานกรุงเทพมหานคร กับผม นายวุฒิพัฒน์คำประกอบ ผู้อำนวยการเขตหนองจอก พร้อมด้วยจิตอาสาและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่าน ปลัดกรุงเทพมหานคร ได้ให้เกียรติมาเป็น ประธานในพิธีเปิด หอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทาน เขตหนองจอกในวันนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนชาวไทยมีจิตสำนึกรักบ้านเมือง รู้รักสามัคคีและมีจิตสาธารณะ ด้วยการร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์และประชาชนผู้มีจิตอาสานำร่องดำเนินการให้เป็นแบบอย่างมาอย่างต่อเนื่อง ในนามของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานคร รวมถึงประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างมีความสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและยกระดับคุณภาพ ของอาณาประชาราษฎร์ให้ดีขึ้น ราชบรมนาถบพิตรให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อการพัฒนาในทุกๆด้านอย่างยั่งยืน เพื่อความผาสุกร่มเย็นของสังคมไทยตลอดไป พระราชทานในพื้นที่เขตหนองจอกและเป็นดีให้กับชาติบ้านเมือง โอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทานเขตหนองจอกณบัดนี้ค่ะ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา